ต้นไม้ก็เริ่มโทรมหมดแล้ว MadamPam โทรมอย่างเดียวยังพอว่านี่ต้นไม้โทรมฉันรับไม่ได้ต้นอะไรเมื่อก่อนเคยเป็นออมเงินออมทองตอนนี้ใหญ่เป็นธนาคารแล้วนะมึงจะใหญ่ไปไหน วิธีแก้ปัญหาง่ายๆค่ะตัดทิ้งแล้วรองอกใหม่มันอาจจะช้าไปซื้อใหม่เร็วกว่าค่ะแล้วนี่ต้นอะไรกูไม่ได้ปลูกเนี่ยยิ้มทำไมไม่เอาออกเนี่ยเวลาเราจะซื้อต้นไม้ใช่ไหมคะเราก็ต้องดูว่าต้นไหนถูกโฉลกกับเรานั่นก็คือราคาหลักสิบหลักร้อยนะคะถ้าถึงหลักพันเนี่ยกูไม่ซื้อค่ะไม่ถูกโฉลกนะคะดูค่ะเลือกเอาเลยค่ะ
อืม
อ๋อหลายคนบอกว่าทำไมไม่ไปซื้อที่คลอง 4คลอง 5คะ
เออ
ไกลบ้านค่ะค่าน้ำมันก็ไม่คุ้มแล้วตรงนี้มันแพงนะคะมาดามไม่เป็นไรค่ะถ้ารวมค่ารถแล้วกูซื้อตรงนี้ถูกกว่าเอาที่สะดวกดีกว่านะคะ
ดูต้นไม้ที่ชอบแดดลำไรไปจ้ะเพราะมันเหมาะสมกับคนลำไยอย่างเมียผมดีครับ
โอ้ก็เหมาะกับคนน่ารำคาญอย่างมึงด้วยอะค่ะ เธอ
ฮะ
เมื่อกี้ฉันถามแม่ค้าแม่ค้านี่ต้นอะไรอะคะต้นแก้วแก้วอะไรนะแก้วอะไรนะติ๊กตอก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 เขาเพิ่งเอามาส่งสรุปไม่รู้ <laughs> ต้นสนเนี่ยสวยนะแต่กูไม่สนละเหี่ยวตายมาแล้วอยู่ที่บ้านน้ำก็ไม่เคยขาดแดดก็ถึงมึงจะเอายังไง
ต้นไม้เหี่ยวเธอก็ทิ้งเหรอถ้าอีกหน่อยฉันเหี่ยวเธอก็ทิ้งเหมือนกันนะสิ
ก็ตอนนี้ใกล้ทิ้งแล้วแหละว่าต้องเข้าแล้วแหละ
<laughs>
สวยนะแต่ไม่มีต้นไหนสวยสู้กูได้สักคนหนึ่ง
อืม
เครียดมากเลยซื้อต้นไม้ต้องเถียงกับหน้าตัวเองว่าเดี๋ยวดอกไม้สวยกว่าหน้านี่ขนาดแปะพลาสเตอร์อยู่เนี่ยทุนความสวยยังเยอะเลยอะ
อืม
เลือกยากมากเลยอะเบื่อ
คนไข้คิดไปเองนะจ๊ะ
ใครป่วย
<laughs>
น่ารักเนาะ
อืม
เล็กนิดเดียวเองอะ
อ้าว
จริงๆชอบต้นไม้ใหญ่ๆชอบใหญ่เป็นหลัก
ปลูกต้นมะพร้าวเลยไหมจ๊ะ
จะปลูกอยู่นะแต่พอดีว่าผัวไม่ซื้อทะเลให้
<laughs>
และแล้วเราก็ซื้อต้นนี้นะคะหนึ่งคู่นะคะชื่อต้นชวนชมนะคะจะชวนพ่อกูมาดูก็ไม่ได้พ่อตายแล้วดังนั้นเอาชวนชมไปก่อน
อืม
คู่หนึ่ง
เหมาะกับเมียฉันมากเลยชวนชม ชวนหงุดหงิด
ชวนพ่อมึงมาดูด้วยไหมคะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เรามาหากระถางนะคะแต่กระถางเนี่ยที่เราจะเอาเนี่ยมีอยู่อันเดียวเอารุ่นนี้ค่ะ
รุ่นไหนจ๊ะ
เนี่ยค่ะอยากได้รุ่นนี้ค่ะ ไปอยู่กับแม่ไม่ลูกไปอยู่กับแม่ไม่ลูกโอ้ยมันน่ารักจังเลยอะห่วงให้มันเลียมือด้วยอ่ะน่ารัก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 ตัวเมื่อกี้อะดิ้นได้แต่ตัวเนี้ยจะปีนขึ้นปีนลงปีนไปปีนมาดำปีหมดแล้วน้องอาบน้ำบ้างไหมลูก
งับ นั่นสิอาบน้ำบ้างไหมเนี่ย7 วันอาบทีนึงหรือเปล่าบางทีก็ไม่ฟอกสบู่
มึงทำจมูกมาหมอบอกห้ามโดนน้ำ
<laughs> หัวใหญ่เหมือนเมียผมเลย
หน้ากูก็เหมือนอย่างนี้เนี่ยแหละแกะพลาสเตอร์มาก็เป็นนาเนียอย่างนี้เนี่ยแหละแกนจมูกกูก็เท่านี้แหละไม่ต่างกันหรอกอันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
380 บาท
ทำไมต้นเล็กตั้ง380
เอาขายของไม่เอากำไรจะขายทำไมล่ะจ๊ะ
กูไม่ซื้อก็ได้ ขอบคุณค่ะแพงไปนะครับเก็บตังค์นานกว่าจะมาซื้อได้
<laughs>
ขอดูต้นอื่นกันนะคะ
เคได้
ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะเท่าไหร่นะคะ
เพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งนั่นนะคะอยู่นั่นลูก
ให้กูดูเองด้วย200ถ้าอย่างนี้มีปัญญาซื้อเอา2กอค่ะแม่
เป็นไม้ร่มไม้ลำไรได้นะคะอยู่แดดไม่ได้นะจ๊ะ
อยู่แดดไม่ได้นะจ๊ะ ไปอยู่ในร่มลูกไป อยู่กับแม่เอา2พุ่มนี้ค่ะน่ารักน่ารัก
นั่นแหละตอนนั้น
เมียผมซื้อต้นไม้แต่ไม่พกเป๋าตังมาครับ แผนสวยจังเลยเมียฉันนี้
ไม่ต้องบอกกูรู้แล้ว
<laughs> อู้สวยจังเลย
สวยก็ซื้อดิ
<laughs>
ซื้อเลย
ซื้อไปแล้วก็ไม่มีที่วางฉันซื้ออะไรไปเมียฉันเก็บเข้าห้องเก็บของหมด
มึงดูแม่ค้ายืนยิ้มด้วยความหวังว่ามึงอะไรมึงจะซื้อ
ข้ามถนนระวัง MadamPam ด้วยนะครับ
ระหว่างกูตายกับรถบุบเลือกอะไร
<laughs> สวยขนาดนี้อยากกินจังเลย
กินแล้วห้ามอ้วกออกมานะ
อ๋อไม่อ้วจ้ะเนี่ยจะมีหม้อเนี่ยใส่น้ำใส่กระดูกหมูเอาเธอลงไปเนี่ยได้กินพอดีเลย
คุณวิทย์
จ๋า
งั้นซื้อหม้อนี้แถมต้นไม้ด้วย เอาไหมเนี่ย
<laughs>
มีไฟเบอร์มีไฟเบอร์ มาร้านนี้ถามกูว่าไงรู้ปะอีเจ๊ปุ้ยถามกูว่ามีเอาดอกไม้ไปบ้างเหรอเนี่ยดอกกล้วยไม้เนี่ยบอกเอาไปทำอะไรเหลือแต่ก้านหมดแล้ว นางบอกว่าไงรู้ปะแม่ก็ไปให้แมวเล่น <laughs> กูซื้อหญ้าต้นไผ่ก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้นะ
ร้านนี้สวย
กูสวยกว่า จบนะ จบ <laughs> กอใหญ่นี้เท่าไหร่
ก็ใหญ่100 เดียวค่ะ
เนี่ยเหรอดอกเนี่ยเหรอเหลืองๆ
อันใหญ่โน้น200
บอกกูว่า100 เดียวตอนแรกพอมาถึงปุ๊บกูชี้กอนี้บอก200มีอยู่กอเดียว กอใหญ่ และเนี่ยกอใหญ่กว่า แล้วไหนกอเล็กของมึง อยู่นี่ ไม่เอาเอาไปทำไมกูซื้อเนี่ยหญ้านี่ไปให้มันยังได้ประโยชน์กว่า <laughs> กูจะไปแล้วร้านอื่น ไม่ได้ซื้อร้านนี้
ก็รีบๆสิ
มึงบอกให้อีปุ้ยหยุดชวนกูคุยก่อน แป๊บหนึ่งไปแล้ว ไปแล้วนะไม่ซื้อ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาต้นนู้น
เอาแล้ว
หนึ่งท่อนหนึ่งต้นจ่ายตังก่อน
จ่ายดิรออะไรอ่ะ
รอมันใส่ถุงก่อน ปุ้ยคะทำยังไงให้ต้นมันตั้งตรงได้ไหมคะ
มันจะตกเฉพาะตอนกลางคืน
ตรงเฉพาะตอนกลางคืนขอบคุณค่ะ
วันๆเอาแต่ช้อปปิ้งถ้าวันหนึ่งถังแตกขึ้นมาผัวจะหัวเราะให้ฟันหลุดแม้ผัวจะร่วมถังแตกไปด้วยก็ตาม
เนี่ยจะเอาต้นนี้เท่าไหร่อะดอกส้มเนี่ยเธอเท่าไหร่ เท่าไหร่คะแมวที่นี่ทำไมมันน่ารักจังเลยเชื่องคนนะเชื่องมือเชื่องตีนมากเลยอะ
<laughs> ปากบอกว่าไม่เอาแต่ก็ดูไม่เลิกแม่ค้าก็รำคาญจะไล่ออกจากร้านก็ไม่กล้า <laughs> ทำอะไร
คันตีน
<laughs> นี่ไงต้นไม้ใหญ่ๆที่เธอต้องการ
ต้นเนี้ยเหรอ
ใช่
กูอยากเลี้ยงที่บ้านไม่อยากเลี้ยงในคุก แล้วฉันก็ซื้อต้นนี้กลับบ้านแล้วฉันก็ถามน้องว่าไงรู้ไหมถ้าพี่ไม่ใส่กระถางไว้อย่างนี้มันจะรอดไหมน้องบอกรอดครับแต่ต้องรดน้ำนะครับ <laughs> โอเคเข้าใจแล้วทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตควรรดน้ำนะคะ
ครับ และแล้วเมียผมก็กลับบ้านได้อย่างสบายใจ
วาย เอาไว้ไหนอ่ะ
<laughs> ไว้บนหัวเธอเลยจ้า
<laughs> เดี๋ยว เอาอันนี้ไว้ข้างหน้าดีกว่าแล้วก็อันนี้นอนไปไหม เอาวางไว้ที่พื้นเลยค่ะเอาวางทับไปเลย